ยื่นปุ๊บได้ปั๊บ FIVB เคาะเจ้าภาพจัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2029 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ยังคงมีแผนเดินหน้าที่จะพัฒนาวงการลูกยางโลกให้กลายเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องโดยหวังใช้ฐานแฟนบอลในทวีปเอเชียเป็นกำลังสำคัญ ล่าสุด FIVB ได้ออกมาประกาศให้ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2029 ถือเป็นครั้งแรกที่จะถูกจัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ ด้านฟาบิโอ อาเซเวโดประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ออกมากล่าวถึงการตัดสินใจครั้งนี้ว่าการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2029 ที่ฟิลิปปินส์ถือเป็นโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกีฬาวอลเลย์บอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกครั้ง นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบเชิงบวกที่กีฬาของเรามีต่อสังคมอีกด้วยฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก 2025 ได้อย่างดีเยี่ยมและเราเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันในปี 2029 เรากำลังก้าวไปอีกขั้นในการเพิ่มจำนวนแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกจากกว่า 800 ล้านคนเป็น 1.6 พันล้านคนเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้นสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลทั่วโลกสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกจะจัดขึ้นทุก 2 ปีครั้งโดยครั้งหน้าในปี 2027 จะเป็นสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการจัดการแข่งขันก่อนที่อีก 2 ปีต่อมาจะกลับมาจัดที่เอเชียอีกครั้ง